วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ พอดีวันนี้คุณแม่ ไม่สบาย ผมเรียกรถฉุกเฉินไปที่ โรงพยาบาลในตัวอำเภอนะครับ แต่คุณหมอไม่ทำการรักษาแต่อย่างไรเลย คุณหมอได้ส่งคุณแม่กลับบ้านคืนนะครับ ต่อไปนี้ไม่รู้คุณแม่จะเป็นยังไงนะครับ ได้ขี่รถ ICU กลับเหมือนเดิมนะครับทุกคน ผมอยากรู้ว่าทำไมไม่รักษาคุณแม่นะครับ โรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ ในตัวอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่คุณแม่มีอาการโคม่ามากนะครับ คุณแม่เป็นยังไงบ้าง คุณแม่อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ปวดท้อง
ปวดท้องไม่หายเลยเหรอ แล้วมีอาการยังไงบ้าง
ปวดหัว
ปวดหัว เนี่ยนะครับ คุณแม่มีอาการปวดท้อง ปวดหัวนะครับ แต่ไม่มีการทำการรักษาแต่อย่างไรเลยนะครับ ของโรงพยาบาลแห่งรัฐนะครับ ไม่รู้ต่อไปนี่คุณแม่จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อาการของแม่ผมไม่ดีขึ้นเลยครับ ทั้งอ้วก ทั้งถ่าย ทั้งปวดท้อง ทั้งวินหัวเป็นลมนะครับ ผมสงสารแม่จริงๆเลยครับ